ความภาคภูมิใจของเขมรประกาศตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทุ่นระเบิดของโลก ทุ่นระเบิดต่อต้านบุคคลถือเป็นอาวุธที่คนทั้งโลกรังเกียจอย่างมากนะครับ เพราะมันทั้งอันตราย ลอบกัดอย่างสกปรกและตกค้างยาวนาน เสี่ยงต่อการทำร้ายผู้บริสุทธิ์ จนมีการลงนามอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ ห้ามมีไว้ในครอบครองของนานาชาติ ซึ่งกัมพูชาคือหนึ่งในประเทศที่ลงนามในสัญญานั้น แต่มันก็เหมือนเป็นเพียงแค่การเสแสร้งแกล้งทำเหมือนกับทุกๆเรื่องที่พวกเขาทำตลอดมานั่นแหละครับ เพราะเราก็ยังเห็นว่าพวกเขายังคงมีการนำอาวุธที่น่ารังเกียจนี้มาใช้ในเหตุปะทะกับทหารไทย และยังคงใช้ทุ่นระเบิดตกค้างจากยุคเขมรแดงหากินด้วยการของงบสนับสนุนมาตลอดหลายสิบปี แถมล่าสุดยังมีรายงานข่าวอย่างภาคภูมิใจของสื่อเขมรด้วยพาดหัวที่ว่า กัมพูชาก้าวสู่การเป็นผู้นำของโลกในด้านปฏิบัติการเกี่ยวกับทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม โดยพวกเขาบอกว่าจากความเจ็บปวดที่ยาวนานจากทุ่นระเบิดที่ตกค้างจำนวนมหาศาลทำให้พวกเขามีความเชี่ยวชาญทั้งด้านการจัดการและปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ แถมยังมีผู้นำที่แสนดีอย่างฮุนเซนและลูกชายทำให้พวกเขาเปลี่ยนจากเหยื่อกลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญและพร้อมที่จะช่วยเหลือนานาประเทศในด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและด้านมนุษยธรรม ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าจากรายงานดังกล่าวมันทำให้ชาวโลกขำหนักมาก เพราะทั่วโลกเขาก็รู้ดีว่ากัมพูชาไม่ได้มีการเก็บกู้ทุ่นที่จริงจัง ยังคงเก็บไว้และฝังใหม่เรื่อยๆ เพื่อขอเงินได้ในทุกๆปี แถมมีการนำทุ่นพวกนี้มาใช้ในเหตุความขัดแย้งกับประเทศไทยอีกด้วย จนทำให้ชาวเน็ตจากหลายประเทศเข้ามาคอมเมนต์ประณามและเสียดสีเหน็บแนมกัมพูชาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างมากในโพสต์ของสื่อใหญ่อย่างพนมเปญโพสต์ ยกตัวอย่างเช่น จะไม่ให้เชี่ยวชาญได้ยังไง ทั้งวางเองขอเงินมาเก็บกู้เองตั้งหลายสิบปี หรือเลิกวางทุ่นใหม่ให้ได้ก่อน ค่อยมาสอนคนอื่นเก็บกู้ หรือใครก็รู้ว่าฮุนเซนทำเงินกับเรื่องนี้ได้มหาศาล เป็นต้นนะครับ และการประกาศตัวเป็นผู้นำโลกในครั้งนี้ นอกจากจะมีแต่เสียงหัวเราะเยาะคำด่าจากนานาชาติแล้ว แม้แต่ชาวเขมรเองก็ดูเหมือนจะไม่ปลื้มนะครับ จากที่ปกติทุกทีที่เห็นคำว่ากัมพูชาอยู่คู่กับคำว่าระดับโลก พวกเขาจะออกมาแสดงความยินดีกันยกใหญ่ พร้อมคุยคมไทยทุกที แต่ครั้งนี้เงียบกริบเลยครับ จากจำนวนคอมเมนต์หลายร้อยคอมเมนต์นะครับ มีชาวเน็ตเขมรโผล่มาแค่สามคน คนหนึ่งมาเล่นบทเหยื่อบอกว่าไทยเราเนี่ยรุกรานบุกมาเหยียบทุ่นเก่าแล้วจะมาโทษเขมรเราได้ยังไง ส่วนอีกคนมาเยาะเย้ยทหารไทยที่เหยียบทุ่น ส่วนอีกคนมาบอกแค่ว่า don't Thai to me ได้แค่นี้จริงๆครับ ส่วนคนอื่นๆนี่คือเงียบหายกันหมดเลย ซึ่งที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าแม้แต่ชาวกัมพูชาเองก็ยังเห็นว่าเรื่องนี้มันน่าละอายมากกว่าที่จะมาภาคภูมิใจ และคนเขมรเองก็ได้รับอันตรายจากเรื่องนี้ปีละหลายสิบคน ทำให้เรื่องนี้สำหรับประชาชนมันไม่ต่างอะไรกับที่ได้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกในด้านสแกมเมอร์นั่นแหละครับ พวกเขาก็เลยไม่พากันออกมาแสดงความยินดีเหมือนกับที่ผู้นำของพวกเขาตั้งใจ จนกลายเป็นว่าการอวยตัวเองครั้งนี้มันผิดแผนอย่างแรง ก็ต้องบอกว่าตามสภาพแหละครับ ใครบอกให้พากันคิดน้อย และดูถูกสติปัญญาของคนในชาติตัวเองขนาดนั้น และนอกจากจะคิดน้อยพูดมากแล้วก็เอาแต่พูดอวยตัวเองแล้วนะครับ ผมว่ารัฐบาลกัมพูชาควรจะทำอย่างที่พูดบ้างก็จะดีมากๆนะครับ การที่กล้าประกาศว่าตัวเองเป็นผู้นำของโลกด้านการเก็บกู้ทุน แต่ทุนในประเทศที่พากันเก็บมาหลายสิบปี ยังมีอีกเหลือเป็นล้านลูก แบบนี้ไม่อายที่จะพูดเหรอครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าอันนั้นมันเยอะไป ลองวางล้านลูกนั้นไว้ก่อน ข้อตกลงที่ประเทศไทยยื่นไปสี่ข้อ หนึ่งในนั้นคือการเก็บกู้ทุน ทำไมไม่ยอมให้ความร่วมมือครับ ชายแดนตัวเองแท้ๆ แต่ไม่ทำ ดันเสนอหน้าจะไปช่วยสอนการเก็บกู้ให้ประเทศอื่น เลิกสร้างภาพเลิกมโนเพื่อโกหกกันเองเถอะครับ มีแต่พูดอวยตัวเองแบบสวนทางความเป็นจริงแบบนี้ มันไม่ดีหรอก เดี๋ยวชาวโลกเขาจะคิดว่าผู้นำไม่สั่งสอน ว่าไหมครับท่านผู้ชม